ปรับการกินนานแค่ไหนถึงเห็นผล หลายๆคนนะครับสอบถามผมเข้ามามากมายเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ถ้าเกิดเวลาผมระบบเผาผลาญต่ำระบบเผาผลาญมันเริ่มตันแล้วเนี่ยเราต้องปรับการกินขึ้นมานานแค่ไหนนะครับถึงจะ diet ต่อลงไปได้นะครับหรือว่ามันต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหน ถึงจะทำให้ระบบเผาผลาญกลับมาอยู่ในสภาวะปกตินะครับใครฟังคลิปนี้เสร็จนะมีคำตอบแน่นอนครับโดยปกติแล้วนะครับปัญหานี้นะเกิดจากปัญหาที่เราเนี่ยกินน้อยมาเป็นระยะเวลานานๆนะครับพอเรากินน้อยเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยระบบเผาผลาญเราจะเริ่มต่ำลงนะครับพอต่ำลงเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับกินเข้าไปนิดกินเข้าไปหน่อยเนี่ยเราก็จะเกิดอาการแบบ yoyo effect นะครับก็คือน้ำหนักมันจะพุ่งขึ้นมา fat มันจะพุ่งขึ้นมานะครับทีนี้วิธีแก้เลยคือเราต้องปรับระบบเผาผลาญครับแล้วมันต้องปรับใช้เวลาปรับนานแค่ไหนนะครับผมอยากจะบอกเป็น guideline แบบนี้แล้วกันนะมันอาจจะไม่ได้แบบ in detail มากนะครับเพราะว่าเวลาจะ in detail ได้มันต้องเป็นรายบุคคลเป็นส่วนตัวรายบุคคลนะครับผมเอา guideline แบบนี้ให้แล้วกันนะครับเวลาเราปรับระบบเผาผลาญขึ้นมาเนี่ยเราค่อยๆกินกลับขึ้นมาครับกินกลับมาแบบไหนสมมุตินะณตอนนี้เวลานี้เลยนะเรากินข้าวอยู่วันละ2ขีดสมมุตินะครับข้าว2ขีดเนื้อสัตว์ประมาณ3ขีดนะครับผมแนะนำให้แบบค่อยๆปรับขึ้นมาอาทิตย์ละประมาณขีดหนึ่งอาทิตย์ละประมาณขีดหนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งที่น้ำหนักเราหยุดละไม่ขึ้นละเพราะว่าเวลาเราปรับการกินขึ้นมาครับแล้วคนที่กินน้อยๆมาเป็นเวลาระยะเวลานานๆแล้วเราปรับการกินขึ้นมาครับน้ำหนักมันจะขึ้นตามครับน้ำหนักจะขึ้นตาม fat จะขึ้นตามแล้วบอกอ้าวพี่แล้วงี้มันจะแก้ได้ไงมันเป็นความจำเป็นที่เราต้องผ่าน stage นี้ไปให้ได้ครับเพราะถ้าเกิดว่ามันผ่านตรงนี้ไปไม่ได้นะยังไงเราก็จะวน loop อยู่ที่เดิมครับจะเป็นคนที่แบบ skinny fat หรือว่า yoyo effect ต่อไปไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับพอเราค่อยๆปรับการกินขึ้นมานะครับปรับไปจนถึงจุดที่เราคิดว่าเฮ้ยน้ำหนักเราหยุดนิ่งแล้วไม่ขึ้นแล้วนะครับ fat ก็ไม่ขึ้นแล้วไอ้จังหวะนั้นแหละครับไอ้ตรง stage ตรงนั้นแหละครับมันคือจุดที่แบบร่างกายมันบอกเราแล้วครับว่าเฮ้ยโอเคแล้วน้ำหนักที่ได้อาหารที่ได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วเรากินแช่อยู่ประมาณนั้นนะครับสมมุตินะครับเรากินอยู่2ขีดแล้วปรับขึ้นไปถึงประมาณ 5-6 ขีดนะครับกินข้าวเพิ่มขึ้นไปประมาณ 5-6 ขีดนะครับรวมๆแล้วอยู่ประมาณ5ขีดถึง6ขีดเนี่ยแล้วน้ำหนักเราเริ่มนิ่งแล้วพอมันเริ่มนิ่งแล้วปุ๊บเรากินแบบนั้นต่อไปก่อนครับบวกกับการออกกำลังกายบวกกับการ cardio ด้วยนะครับไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยตลอดทางที่เพิ่มอาหารเพิ่มขึ้นมาเนี่ยบวกออกกำลังกายบวก cardio เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเพื่อทำให้ร่างกายมันรู้สึกว่าเอ้ย พลังงานที่ใช้เข้าออกใช้เข้ามากินเข้ามาครับรับเข้ามากับใช้ออกไปเนี่ยมันเริ่ม cover กันละทำให้ร่างกายมันเริ่มอยู่ตัวแล้วเริ่มปรับระบบเผาผลาญขึ้นมานะครับเพราะว่าเรากินเยอะขึ้นเพราะว่าเราออกกำลังกายมากขึ้นนะครับพอถึงจุดนั้นปุ๊บกินแช่ไปก่อนครับสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ให้ดูให้รู้ให้แน่ก่อนว่าเฮ้ยน้ำหนักมันเริ่มหยุดละ fat มันเริ่มหยุดละแล้วค่อยๆมาวางแผน diet ครับวางแผน diet ทำยังไงค่อยๆตัด carb ค่อยๆตัด cal ออกนะครับแล้วตัดนานแค่ไหนประมาณ3เดือนนะครับผมแนะนำประมาณ3เดือนไม่ต้องรีบเหมือนเดิมแล้วนะครับค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงไปนะครับแบบนี้ครับมันถึงจะแก้ระบบเผาผลาญต่ำได้มันถึงจะแก้แบบ yoyo effect ได้ถึงจะแก้ skinny fat ได้นะครับ ช่วงนี้ผมอยากจะให้กำลังใจเลยนะครับว่าเพราะว่า คนที่ต้องมาอยู่ใน stage เนี้ยมันคือคนที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วมันจะต้องใจแข็งมากในการที่จะแบบเห็นตัวเองน้ำหนักขึ้น เห็นตัวเอง fat ขึ้น แต่ผมอยากจะบอกไว้เลยครับ มันหาทางเลี่ยงตรงนี้ไม่ได้จริงๆ มันจะต้องไปแบบนี้ครับเพื่อให้มันเกิดเขาเพื่อให้อะไรอ่ะเพื่อให้การลดน้ำหนักลดไขมันอ่ะเป็นไปได้แบบถูกต้องแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็ถูกวิธีที่สุดนะครับ มันเลยอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะว่าใจแข็งหน่อยนะครับใจแข็งผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับ ถ้าเกิดผ่านได้สบายแน่นอนนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับ ใครมีปัญหาตรงนี้อยู่ ค่อยๆ กินกลับขึ้นมา กินกลับขึ้นมา กินกลับขึ้นมาบอกบวกออกกำลังกายบวก cardio ไปด้วยนะครับ เพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยมันเริ่มชิน มันเริ่มรู้ว่าเฮ้ยอาหารที่ได้มาเพียงพอแล้วนะครับ ไม่ต้องเก็บไขมันมากเกินไปแล้วนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ในทุกๆวันเนี่ยผมจะมีคลิปใหม่มาลงแล้วก็จะมาไลฟ์ทุกวันนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะผมทำคอร์สเทรนออนไลน์เปลี่ยนหุ่นอยู่นะครับ ใครมีปัญหาเรื่องแบบ yoyo effect skinny fat น้ำหนักตันน้ำหนักไม่ลงเพราะระบบเผาผลาญต่ำเนี่ยคอร์สเนี่ยแก้ได้แน่นอนนะครับ เป็นคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นสิ่งที่ได้ในคอร์สเลยคือ 1 โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลนะครับ ต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ ต้องค่อยๆ reverse กลับขึ้นมายังไง กินอาหารกลับขึ้นมาแบบไหนนะครับทำให้อ้วนได้น้อยที่สุดทำให้ fat ขึ้นน้อยที่สุดนะครับ ผมมีสอนนะครับ ส่วนที่2นะครับเป็นโปรแกรมออกกำลังกาย ต้องออกกำลังกายแบบไหนมั่ง มือใหม่ต้องทำยังไงนะครับ ผมมีสอนเหมือนกันนะครับ โดยคลิปออกกำลังกายที่ผมสอนเองทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่3นะครับเป็นโปรแกรม cardio ว่าต้อง cardio แบบไหน กี่นาทีต่อวันโซนหัวใจเท่าไหร่ กี่นาทีต่อเดือนต่อสัปดาห์นะครับ ใส่เทคนิคอะไรเพิ่มหมดบ้างไหมเนี่ยผมมีบอกหมด เป็นการเทรนออนไลน์แบบ1-1ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะช่วยกดติดตามให้หน่อย จะไปให้ถึง 200,000 sub ครับ